Do you want to know?
คือเป็นคนเล่นกีฬาเยอะ workout เยอะเล่นวอลเลย์บอลโยคะเข้ายิมโน่นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อมัน เมื่อพูดถึงเรื่องว่ายน้ำเนี่ยมันคือข้อจำกัดอยู่ที่เรายัง คือยังทำไม่ได้ก็รู้สึกว่าตัวเองต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ จริงๆเราต้องการคืออยากจะเล่นกีฬาอยู่อย่างหนึ่งคือพายเรือคายัก อ่าฮะแล้วก็และเราสามารถช่วยชีวิตตัวเองได้เมื่อมีเหตุจำเป็นและเมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นกับเรากลางทะเล เป็นการเรียนว่ายน้ำครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา จนถึงตอนนี้อายุ38อ่าฮะแล้วก็ทีนี้เราผ่านการไปดู
อืม อืม
จากหลาย ๆ ที่เริ่มจากการไปดูก่อนไปดูที่นู่นที่นี่ที่นั่นตามยิมตามสระว่ายน้ำ ตามศูนย์ต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องไปดู แต่มันยังรู้สึกว่ามันต้องหา ครูที่ match กับเรา มันเหมือนสภาพแวดล้อมมันต้องเอื้อคือส่วนตัวคือชอบเรียนในที่ที่atmosphere หรือ environment เนี่ยมันเอื้อให้เรารู้สึกสบายใจที่จะเรียน
อืม
เรารู้ว่าจริตเราเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นการเลือกสถานที่หรือครูเนี่ยมันต้องจริตตรงกัน
อืม อืม
อันนี้คือหลักๆเลยจริงๆแล้ว
อืม
ก็คือเอาความรู้สึกเป็นหลัก feel เอาดูคลิปจากครูใน
อืม
YouTube แล้วรู้ว่าครูตลกแล้วรู้ว่าครูตลก คือเราเรียนด้วยผู้เรียนต้องรู้สึกสบายใจเราถึงคือถ้าผู้เรียนไม่สบายใจเราก็จะไม่รับ
อืม
ครูจะจัดการกับเรายังไงรู้สึกมี
อืม
challenge เหมือนกันรู้สึกว่าเราไม่ใช่สอนง่ายๆเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะดูว่าครูจะจัดการกับคนแบบเราเนี่ยที่ไม่ง่ายเนี่ยยังไง
อืม อืม อืม
ดีที่ครูเหมือนเขาเรียกอะไรนะละลายพฤติกรรมก่อนเหมือนรับฟังเราก่อน ฟังว่าเพราะแต่ละคนนักเรียนแต่ละคนมันมีbackground ที่บางคนกลัวบางคนคิดเยอะอย่างเงี้ยเคสเนี้ยคือคิดเยอะ แล้วก็เห็นด้วยที่ครูบอกอย่างนั้นเพราะยังเป็นคนคิดไปก่อนล่วงหน้าคิดว่าเราจะจมคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบที่ครูไม่ถึงไม่ใช่มาถึง push เราให้แบบว่าคิด แล้วก็เกาะขอบสระแล้วก็ทฤษฎีเลยนะคะชอบที่ครูคุยก่อนแล้วก็ให้เรารู้สึกปลอดภัยรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็ค่อยๆซึมซับ เทคนิคเข้ามาเรื่อยๆตามพื้นฐานของแต่ละคน
อืม
You're everything in my day.
บ้านอยู่พระราม9 41
ที่มาเรียนที่
ที่บางบอนจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่มาย่านนี้
อ๋อ
<laughs> รู้เลย
Never be alone. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.